สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในส่วนของคอร์สเรียน All in One ใครที่มีหรือใครที่ติดตั้งโปรแกรมตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสิบหก จนถึง สองพันยี่สิบสาม ก็เอามาเรียนตามกันได้นะครับ อยู่ในบทที่ เก้า บทสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ บทนี้เองจะเน้นในลักษณะของการพอร์ตงานอย่างเดียวเลย มีทั้งพอร์ต พี ดี เอฟ พอร์ตธรรมดา พอร์ตเน้นสี พอร์ตเน้นลายเส้นนะครับ พอร์ต Public นะครับ ตระกูลพอร์ตทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปกลัวในเรื่องของการพอร์ตแบบนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆซอยนะครับกัน วิดีโอตอนแรกนะครับ ตั้ง target ไว้ก็คือจะทำ เก้าจุดหนึ่ง กับ เก้าจุดสอง นะครับ ส่วนตอนเบรกที่ สอง จะเป็น เก้าจุดสาม เก้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็เบรกสุดท้ายนะครับ ผมจะเป็นพอร์ต Public นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลย อยากจะให้น้องๆได้ชมกันชัดๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับประชาสัมพันธ์กันนิดนึงสำหรับคอร์ส All in One นะครับ ใครที่สนใจสั่งจองนะครับ เข้าไปสั่งใน Lazada ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมทำราคาลงมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อเป็นคอร์สที่ค่อนข้างจะจะยาวเนื้อหาจะค่อนข้างเยอะนิดนึง น้องๆ คนไหนที่ตามตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จนถึงตอนนี้ก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า มันแยกเป็นตอนเป็นตอนค่อนข้างเยอะมาก ดังนั้นค่อยๆเรียนนะครับ ไฟล์มันจะเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ อยู่ในแฟลชไดรฟ์ไปให้มีวิดีโอ มีแบบฝึกหัด มีบล็อกงาน มีทุกอย่างที่สอนในคอร์สนี้นะครับผมใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Lazada Shopee ยังไม่มีนะครับ น้องๆต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคเนาะฝากอุดหนุนด้วยเลยกันนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จะดูตัวแรกก่อนนะครับ เก้าจุดหนึ่ง การพอร์ตนะครับ name plot style เนี่ย พวก plot style ทั่วๆไปนะครับ ก่อนอื่นเปิดแบบฝึกหัดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะเลื่อนมองมาที่ layout ไปเลือกกระดาษเลยคลิกขวา from template ผมมีกระดาษอยู่ในนี้ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาชมไม่มีกระดาษนะครับ ผมไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวจะสอนวิธีการตั้งกระดาษแบบง่ายๆด้วยนะครับอ่ะไปที่ template เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ เปิดขึ้นมาผมเลือกเป็น เอ สาม เอ็ม นะครับ ผมจะได้กระดาษ เอ สาม เอ็ม ขึ้นมาแบบนี้ดับเบิลคลิกแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ scroll ตรงกลางนะครับ ชิ้นงานกระดาษก็จะเข้ามานะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งเออนะครับ เราจะเห็นรูปแบบของชิ้นงานเข้ามา คือชิ้นงานถ้ามีชิ้นเดียวมันจะเข้ามาที่ center เลย ถ้าดับเบิลคลิกที่ scroll ตรงกลาง สอง ครั้งนะครับ แต่สมมุติว่ามันมีหลายๆล่ะอ่ะสมมุตินะครับผม ซอยออกไปเนี่ยยายนะภาษาอีสานว่ายายออกไปเนี่ย นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ ดับเบิลคลิกแบบนี้ มันจะมาเต็มเลยนะครับผมมันจะมาเต็มเลยทีนี้เราต้องการ ให้มันเข้ามาแค่อันเดียวหรือพอร์ตแค่อันเดียว กรณีนี้น้องๆสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับ โปรเจกต์ที่มีหลายๆไฟล์เนาะ อ่ะมาดูกันนะครับ ก็มาที่คำสั่งนี้นะครับ isolate คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลือก isolate คุมเฉพาะชิ้นงานที่เราต้องการจะพอร์ตนะครับ จากนั้นคลิกขวา แล้วก็ดับเบิลคลิกที่สกอร์ตรงกลาง สอง ครั้ง มันจะเข้ามาแบบนี้นะครับผมอ่ะจากนั้นก็ค่อยมาเลือกสเกลที่ต้องการจะใช้งาน ผมจะเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ต่อ เจ็ดสิบห้า เออ ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วค่อยกลับไปที่ชิ้นงานตัวนี้ ซูมขึ้นมา ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ลบเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับผม เดี๋ยวใครที่ติดปัญหาในเรื่องของสสระไม่ตรงกับพยัญชนะ เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นตอนแยกย่อยให้อีกทีหนึ่งรอนิดนึง นะครับผม ผมก็ดับเบิลคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งเป็นการล็อกงาน ตอนนี้เราล็อกงานแล้วนะครับ เราสามารถมาที่หน้า โมเดลแล้วสามารถคลิกซ้ายที่ตรงนี้นะครับ isolate แล้วเลือก end นะครับ ให้ทุกอย่างกลับมาก่อนได้นะครับเนี่ยครับ มันจะกลับมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาที่กระดาษนะครับ ไปที่เครื่องพอร์ตนะครับ เนี่ยครับ คือด้วยปกตินะครับ คีย์ลัด อันนี้อยากจะให้น้องๆดูแบบนี้นะครับ P L เนี่ย ถ้าเราใส่ L เข้าไปนะครับ แล้วก็ O นะครับ มันจะมีเป็น คือโดยปกติพอร์ตอะ P L O T เนี่ย บางครั้งไม่อาจไม่ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ทั้งหมด นะครับ มันจะทำการเปรียบเทียบให้น้องๆจะเห็นนะครับว่าบางครั้งถ้ามันมีเป็นเป็นตัวพิมพ์เยอะๆเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ต้องพิมพ์เยอะก็ได้ก็ลอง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 ทดลองดูก่อนนะครับผมก็กด enter ไป แต่ใครที่ถนัดใช้กดจากตัว Quick Access Toolbar เนี่ยนะครับผมก็ใช้ตรงนี้ผมจริงๆผมก็ถนัดใช้ตรงนี้มันกดง่ายดี นะครับอ่ะตัวแรกอยากให้พิจารณาถ้ามีเครื่องปริ้นเลือกเครื่องปริ้นนั้นๆนะครับ กดเข้าไปแบบนี้เนาะถ้ากระดาษมันตรงโปรแกรมมันก็จะหาอ่าหากระดาษที่อยู่ในเครื่องปริ้นให้นะครับผมแต่ว่าวันนี้จะพาน้องๆมาพอร์ตในรูปแบบของสมมุติว่าไม่มีเครื่องปริ้นตั้งทดลองพอร์ตก่อน ตั้งทดลองพอร์ตก่อนนะครับ ไปที่ ดี ดับเบิลยู เอฟ หก Plot พี ซี สาม ดี ดับเบิลยู เอฟ หก Plot พี ซี สาม โดยปกติถ้าเราพอร์ตนะครับ ถ้าเราพอร์ตนะครับ แบบนี้แล้วแล้วพอได้เครื่องพอร์ตมา มันไม่ต้องแก้ไขเยอะนะ มันไม่ต้องแก้ไขเยอะนะครับผม อ่ะโอเคเนาะ อันนี้ ดี ดับเบิลยู เอฟ หก Plot พี ซี สาม ผมเลือกกระดาษส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็น ไอ เอส โอ Full Bleed นะครับ ไอ เอส โอ Full Bleed ก็โดยปกตินะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะเลือกนะครับไซส์นะเราเลือกไซส์ตามที่เราต้องการอยู่แล้ว แต่โดยปกติถ้าสมมุติว่ามีการตั้งไซส์ไว้อ่ะสมมุตินะ ผมลบไว้ก่อนนะ แบบนี้นะครับ ปิดไปก่อน แล้วผมเปิดขึ้นมา ถ้าเป็น ดี ดับเบิลยู เอฟ หก Plot พี ซี สาม เลย โปรแกรมมันจะเลือกที่ตัวนี้นะครับ ไอ เอส โอ Full Bleed แต่ว่าถ้าน้องๆสมมุตินะครับ ไปที่ตัวนี้ก่อน อ่า นะครับ จากนั้น เอ้ย ไม่เอาดีกว่านะครับ กลับมาที่ ดี ดับเบิลยู เอฟ หก Plot พี ซี สาม มันจะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ ดังนั้นให้เราหาเลือกใหม่ ก็คือใช้ ไอ เอส โอ Full Bleed เอ สาม นะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้ สี่สองศูนย์ สองเก้าเจ็ด เนี่ยครับ อันเดียวกัน คือกันนะครับ จากนั้นตรงนี้เป็น หนึ่ง หนึ่งพัน นะครับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เพราะเมื่อกี้มีการแก้ไขไปแล้ว ตัวนี้เป็น หนึ่ง นะครับ ใช้เป็นอัตราส่วนแบบนี้ นี่นะครับ โอเคไหม ที่เหลือเอาตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้นะครับ เอาตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้นะ จากนั้น apply preview งานออกมา นี่นะครับ รูปแบบการพอร์ตจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการพอร์ตนะครับ แบบปกติ อ่ะ เดี๋ยวจะไปแยกย่อยให้อีกทีนึง การควบคุมสีนะครับ การควบคุมแบบขาวดำแบบสี เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ขอนิดนึงสำหรับคนที่ไม่มีกระดาษ ผมเลือก layout หนึ่งนะครับ เอามาสร้างกระดาษนะครับ คลิกขวา rename ผมเลือกเป็น เอ สาม เฉยๆเนาะ เอ สาม แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกข้างนอก สอง ครั้งเพื่อออกจากการ rename แล้วก็คลิกขวาใหม่ ไปที่ Page Setup Manager เออ ให้แน่ใจว่าเลือก เอ สาม กด Modify นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับไปเลือกเครื่อง อ่า เลือกเครื่องตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือแนะนำเป็น ดี ดับเบิลยู เอฟ หก Plot พี ซี สาม เป็นเครื่องกลาง จากนั้นก็ ไอ เอส โอ Full Bleed นะครับ เลือกเป็น เอ สาม นะ สี่สองศูนย์ สองเก้าเจ็ด เพราะผมจะพอร์ต เอ สาม ไงนะครับ อัตราส่วนนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งพัน นี่นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่ง เป็น unit อ่า เป็น หนึ่ง นะครับ หนึ่งพัน แล้วก็หนึ่ง unit นะครับ ก็คือหน่วยเป็นเมตรนั่นแหละนะครับผม จากนั้นไปที่ Property ดับเบิลคลิกที่ Modify Standard Paper Size นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เลือก ไอ เอส โอ Full Bleed เอ สาม สี่สองศูนย์ สองเก้าเจ็ด ให้มันตรงกันนะครับ จากนั้นกด Modify ตรวจสอบนะครับ ให้คือตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขควบคุม ควบคุมเส้นปะเพื่อกำหนดขอบเขตของการพอร์ตงานนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะต้องเน้นนิดนึงนะครับ ผมก็เลือกเป็น ห้าห้าห้า อะไรประมาณนี้ น้องๆก็อาจจะต้องใส่เป็น สาม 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 สอง สอง อะไรต่างๆก็ว่ากันไป ถ้าใส่แล้วเวลาเรากดปุ่ม next มันไม่ยอมนะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อเข้าไปใหม่อีกเป็น ศูนย์หนึ่ง นะครับ มันถึงจะยอมนะครับ ในกรณีที่มันไม่ยอมนะไอ้เมื่อกี้เนี่ย คือผมพูดไปเดี๋ยวจะงงอีกนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคไปนะครับ กดปุ่มโอเคไป อ่ะ โอเคนะครับ เราจะได้รูปแบบประมาณนี้ออกมา ตอนนี้นะครับ ผมใช้เป็น ACAD ซี ที บี นะครับ เป็น ACAD ซี ที บี หรือของใครตั้งเป็น none ก็ได้ ถ้าไม่มี ACAD ซี ที บี เพราะว่าอันนี้เป็นการพอร์ตแบบปกติอยู่นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะกด Preview เข้าไปดูนะครับ Preview เข้าไปดู นี่ครับ ขอบกระดาษจะเป็นแบบนี้นะ คลิกขวา exit ออกไป แล้วก็กดโอเคครับ จะเห็นเป็นขอบเส้นปะมาแล้วแบบนี้balance กัน จากนั้นก็กด close ออกไป โอเคเนาะ จากนั้นสร้างนะครับ viewport โดยการกดไปที่ layout หนึ่ง ครั้ง ไปที่ rectangular หนึ่ง ครั้ง เลื่อนเมาส์มานะครับ คลิกพื้นที่ขอบเขตภายในเส้นปะ คลิกซ้าย หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เลือกแปลนที่เราต้องการ อ่ะแปลนนี้บ้างสินะครับดับเบิลคลิก สอง ครั้งขึ้นมานะครับ ตั้งสเกลเป็น หนึ่ง ต่อ เจ็ดสิบห้า แบบนี้นะครับดับเบิลคลิกข้างนอก สงสัยไหมทำไมสีเส้นปะสีอ่า viewport เป็นแบบนี้คลิกหนึ่งครั้งนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มันอยู่ใน line hatch เอาไปเปลี่ยนใน layer ศูนย์ก็ได้ให้มันเข้มนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนตามที่พูดถึงนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนด้วยนะครับอ่าเป็น เจ็ดสิบห้า คลิกนอกหนึ่งครั้งนะครับ ไปที่ เอ สาม ตัวนี้เห็นไหมครับอ่าจากนั้นก็ไปที่เครื่องเลยครับ นี่ แล้วก็ preview นะครับเราก็พอร์ตออกมาได้คลิกขวาแล้วก็พอร์ตได้เลยนะครับผม โอเค อันนี้เป็นการพอร์ตนะครับ แบบรูปแบบของพอร์ตทั่วไปนะอ่ะทีนี้ไปดู พี ดี เอฟ บ้าง ไปดู พี ดี เอฟ บ้างปิดก่อนครับ ปิดก่อน คืออันนี้มันมีการทำใส่เข้าไปเยอะนะครับ ไม่อยากจะให้น้องๆเก็บไฟล์ Original ของเขาไว้ ไปดู พี ดี เอฟ นะ พี ดี เอฟ มีการตั้งค่าแบบไหน อ่าเหมือนเดิมนะ หลักการเดิมผมจะไม่พูดถึงกระดาษ การสร้างกระดาษแล้วนะ ใครที่อยากจะสร้างกระดาษขึ้นมาพอร์ตก็สร้างมาได้ ผมคลิกขวาที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ From Template เลือกกระดาษนะครับ ออกมา เดี๋ยวกระดาษถ้าใครไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าใครที่ชมอยู่อะตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดกระดาษแล้วกันเนาะน้องๆ ใครที่เข้ามาชมอยู่นะครับ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับ ไปที่ เอ สาม เหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้ อ่า โอเคดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เอาชิ้นงานเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น หนึ่ง ต่อ เจ็ดสิบห้า นี่นะครับผมดับเบิลคลิกข้างนอกล็อกงานไปที่โมเดล คือหลายท่านบอกว่าสอนเร็ว ถ้าดูใน YouTube สามารถปิดไว้ก่อนดูได้นะครับค่อยดูได้นะครับ คือคำว่าเร็วเนี่ยมันไม่ได้สอนสดนะนะครับ เออ นิดนึงนะครับ คือสามารถหยุดแล้วก็stop ดูต่อได้นะครับผม อ่ะโอเค กลับมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่เครื่องพอร์ตเหมือนเดิมครับ หรือพิมพ์พอร์ตก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะมีการเลือกรูปแบบพอร์ตนะครับ คือ พี ดี เอฟ เนี่ยใน AutoCAD ปัจจุบันเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันจะมีมาให้แล้วไปที่ ดี ดับเบิลยู จี to พี ดี เอฟ เลย กดตรงนี้นะครับ อ่า นะฮะ จากนั้น ผมให้ดูแบบนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่าเรากด Apply กด Preview นะครับ ปังมันจะมีการเยื้องขอบแบบนี้ในก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยสอนน้องๆไปนะครับ ว่าอ่าเราก็สามารถที่จะ exit ออกไปแบบนี้นะครับ ปิดออกไปนะ แล้วก็ทำการคุมชิ้นงานนะครับ move หาระยะหาอะไรต่างๆ ตามที่ mark ไว้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวมันจะไปเข้าสู่กระบวนการของ Plot Public ทีนึง ผมก็เลยอยากจะนำเสนอวิธีนี้นะครับ ไปที่เครื่องพอร์ตใหม่นะครับ ในกรณีที่พอร์ตเป็น พี ดี เอฟ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น extension นะครับ แล้วก็กด center ซะ ตรงนี้นะครับ apply แล้วก็ preview โดยปกติมันจะเซตในลักษณะนี้ขึ้นมา คือเนื่องจากว่า คือเนื่องจากว่าโดยเงื่อนไขของ พี ดี เอฟ แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เวลาเอาไม้สเกลไปตรวจใน พี ดี เอฟ เนี่ย มันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เราก็เลยละไว้ในสถานที่เข้าใจนะครับ ก็เลยตั้งเป็นการพอร์ตแบบนี้ คือเน้นให้มัน balance ขอบซะนะครับผม จากนั้นก็คลิกขวา สามารถพอร์ตได้เลยนะครับ เนื่องจาก พี ดี เอฟ มันจะพอร์ตโชว์ในเครื่องของเพื่อนๆนะครับผม อันนี้ก็ผมจะเซฟไว้ในเดสก์ท็อปนะครับ คอร์สเรียน All in One แบบหัดทำตามบทที่ เก้า เด้อ นี่นะครับ ผมก็จะเซฟเลย โบ๊ะเข้าไปให้นะครับ สักครู่นะครับ น้องๆจะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม รายละเอียดจะออกมาเป็นแบบนี้เด้อ โอเค ปิดออกไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ สรุป ตอนแรกนะครับก็จะเป็นการพอร์ต เก้าจุดหนึ่ง กับ เก้าจุดสอง เนาะ ก็จะเป็นเงื่อนไขตรงนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึง สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือหนึ่งในเรื่องของกระดาษนะครับ กระดาษที่น้องๆมีเนี่ยนะครับ ติดตั้งหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งก็ทักไลน์ทักอะไรก็ได้เข้ามาช่องทางการติดต่อมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่บอกไปเนาะ ก็เดี๋ยวจะส่งกระดาษไปให้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อเนาะ ส่วนใครที่สั่งซื้อก็กราบขอบพระคุณอย่างมาก อย่าลืมนะครับ ใน Lazada มีจำหน่ายแล้วนะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับผม จริงๆตัวเนี้ยนะครับ มันราคามันจะขึ้นอยู่กับชั่วโมงของการสอนครับผมเนาะ อันนี้จะเป็น คือเนื่องจากว่ามันจะเกือบ สอง เท่าของคอร์สเรียนปกตินะครับ เพราะว่าคอร์ส All in One เราจะพยายามใส่คีย์ลัดแล้วก็เน้นรายละเอียดการสอนเข้าไปนะครับ ในคอร์สเรียนนี้จะมีวิดีโอครบหมดเลย แบบฝึกหัดไฟล์ AutoCAD นะครับ แล้วก็บล็อกงานพวกอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ น้องๆก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะใน Lazada นะครับ หรือใครสนใจอยากจะสอบถาม ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ไอ ดี Line A ตัวเล็ก ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสองห้าห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่สนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลเรียนผ่าน TeamViewer ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด ห้าศูนย์เก้า แปดแปดหกหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไป เบรกถัดไปสิ สวัสดีครับ